สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเพื่อนทุกคนครับผมเมื่อคืนไปไสมาเมื่อคืน
ขึ้นออกไปงาน
โอ้ยคนละตั้งไม้ทาอยู่เมื่อคืน
โอ้ยเกือบบ่ได้มา
นั่นอ้ายละทาอยู่สิจังซี่แบบโอ้ย มือใหม่มือใหม่
ยัง
เบิ่งไม้สีทองอย่างดีพู้นเด้
ขา ขา
โอ้ยไตตันไงจักมุดอีหยังดอกเว้ย
ได้ลูก
โอ้ยกินข้าวแล้วบ่นี่ ฮะ
ไม่กิน
ทันได้กิน
จ้ะ
ลบมาจากทุ่มเมื่อคืนมื้อนั้นมุดลงไปหยังไตตัน
อุ้ย งูแล้วไงเนี่ย เขาหล่อนะ
แล้วไปกินข้าวไสเมื่อคืน
กินเรื่องยาง
อ๋อ โอ้ยไตตันดื้อหลายสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนสุภูทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผมนี่ถือจมไปเนี่ยจักหน่อยนะพี่น้องเด้อ บ่ได้จมกันแห้งหรอกครับผมบ่เคยหายกันไตตันอย่ามุดเข้าไปลูกมันสิเวลาลุกขึ้นเนี่ยหัวมันส้นเห็นบ่นั่น
ขาลูก ฉี่มากมายถ้าน้องพอจะสูบยังไม่ได้
เดี๋ยวก่อน เอ๊ะไว้ใส่วะ
ฮะเยี่ยว
เพิ่นไปห้องแม่เพิ่น
น้องพอจะสูบเดี๋ยวม้วนนึงนะ
โอ้ย ทีหลัง จะไปใส่มาเมื่อคืน
ไปงานมันจ้ะ
มือใหม่มือใหม่ เดี๋ยว ถ้า
เอา
มันติดบ่โทรศัพท์เดี๋ยวนี้
ขา ขา
โอ้ ยางไม่ต้องพูดเลยพี่น้อง
เอา ยังแตก เอาเปิดให้แล้วเย็นมันสิออก ขา
โอ้ย เล่นหยอกกันกับไตตันพี่น้อง
รอ
เอ้ย นี่แหละ
ไม่มีอะไร
ฮะ
เอาอะไร จี
มีตังค์มันนะ
น้องพอยาสูบนะจ้า
พี่โอขึ้นมาพี่ช่อนบ่เพิ่นว่า
โอ้ยมื้อนี้พี่หญิงมาถามหนูก็ฝากวิดีโอไปหัน หาพี่ช่อนแล้วจ้ะ
ฮะพี่หญิงไหน
หา พี่หญิงอยู่ร้านนั้นขายของหัน หา
โอ้ยไตตันนั่นนั่นเจ็บแล้วเห็นบ่
แตก
ไอ้ก็บ่มีข้าวให้กินเด้อโอ ไปบอกเมื่อวานโตบ่มาอ้ายบ่ฮู้ว่าสิกินบ่กิน
มีถามไม่เต้อะ
เต้ไม่อยู่
ไม่มีก็มีแต่มาม่าต้มแล้ว
เต้น่าจะไปนอนที่อื่น กินอยู่บ่มาม่าต้มกินอยู่
บ้าไอ้เต้มาแล้ว บ่เป็นหยังจ้าหนูเอาแต่ยาสูบด้วยเดี๋ยวนี้ จ้า
โอ้
ขอยาสูบแม่เว้ย
คนปวดเหี่ยวนั่งยื่นบิดอยู่บ้านพี่น้อง
เย่เฮ็ดหยังเย่
โพน
ขายเสื้อผ้าขาย บ่ขาย
ว่า
โทรศัพท์โทรศัพท์ อิหยัง
โอ้ยไตตัน
หนูขอยาสูบ
บ่มี
เว้ย
ก็ไปซื้อเอาติล่ะ
จ้าเดี๋ยว
นั่นคนบ่สูบยาโพนไปละปวดเหี่ยวพี่น้อง
เอานมไหมล่ะนะ
ออกมาเอานมเด้อ ยินบ่ล่ะ ออกมาเอานมโอ้ยปวดเหี่ยว เซ่ซ้ายเซ่ขวาไปละ โอ้ยเสียงดังหลายเตตัน เตตันนี่เสียงดังแฮงเด้อพี่น้อง โอ้ยพอดี โอ้ยเสียงดังแฮงคันบ่ไลฟ์สดก็บ่เสียงดังไว้เตตันนี่ หวัดดีเบิดสุผู้ทุกคนนะครับพี่น้อง เนาะ มาแล้วครับ มาฮอดแล้วมาคือเก่าพี่น้อง พอดีมื้อนี้บ่มียาสูบให้ดอกพี่น้อง ว่าผมบ่ได้สูบยาแล้วนะครับผมบ่ได้สูบยาผมเซาสูบยาผมบ่มียาสูบให้เนาะ เดี๋ยวก็ออกมาอีกมาเอานม นะครับผม เดี๋ยวก็ออกมาอีกแล้ว ผมเอานมแล้วบอกอยู่หั่นนี่ เดี๋ยวมื้ออื่นมีวิดีโอให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อกดรูปดาวไว้พี่น้องกดรูปดาวไว้ครับ มีวิดีโอให้เบิ่งครับรูปดาวดาวตัวนี้บ่ได้เสียเงินพี่น้อง มีวิดีโอ ไอ้ กำลังนั่งตัดต่ออยู่ครับ นี่ครับแกงเห็ดเผาะครับผมก้อยเห็ดขมครับแกงเห็ดเผาะก้อยเห็ดขมมื้ออื่นมีวิดีโอให้เบิ่งครับ กำลังลั่นดอมอยู่ครับผม กำลังเล่นดอมอยู่ครับ โอ้ยผมด่าคนบ่เป็นดอกพี่น้องบ่ฮู้จักสิด่าจั่งใดเนาะสวัสดีคุณฟ้าหลังฝนสวัสดี เนาะน้องๆนะไอ้น้องๆนะครับผมคุณน้องๆเนาะโอ้สวัสดีเบิดสุผู้สุคนนะครับเด้อ สวัสดีเบิดสุผู้สุคนนะครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยังฮักกันมั่นแก่นคือเก่านะครับผม เนาะคือฮอดคิดถึงกันสู่ผู้สู่คนนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมีแกงเห็ดมาฝากมาต้อนพี่น้องนะครับผม แกงเห็ดขมพี่น้องแกงเห็ดขมสวัสดีครับผมคุณเล็กนะครับผม สวัสดีนะครับ พอดีเพิ่นปวดเหี่ยวแล่นเกือบบ่ทันว่าหั่นนี่ แล่นว่าซั่นหัวซังหัวขวม ยืนบิดซ้ายบิดขวา แล้วก็ผมมีกลุ่มนะครับผมมีกลุ่มให้พ่อพี่น้องได้เข้าไปนะครับ นี่ครับกลุ่มนี้กลุ่ม TP Shopping ตัวนี้นี่ เพื่อพี่น้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มได้ครับผมเข้าไปอยู่ในกลุ่มโพสต์ความคิดเห็นได้ แสดงความคิดเห็นได้เอารูปเจ้าของมาโพสต์ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีหยังมาฝากมาต้อนกันก็เอามาเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่ครับเป็นกลุ่ม พ่อแม่พี่น้องเพิ่นมีแนวมาฝากมาต้อนมาหยังมายามก็เอามาโชว์ได้ครับผมเนาะ อยากได้ความเป็นบ้านๆหลายๆครับผมนี่ครับกลุ่มนี้นะครับ ผมเชิญไปหลายหลายท่านแหละครับผม นี่ยังเอามาฝากมาต้อนก็เอามายามมาเยี่ยมยามกันได้ครับผม เนาะ พี่โอเพิ่น เข้าห้องไปแล้วครับผมเดี๋ยวก็ออกมาครับ อันในแขวนั่นผมก็บ่ฮู้จักสิว่าจั่งใดเด้อพี่น้อง ในแขวหวัดดีครับผมหวัดดีอาจารย์เพิ่นว่า อนุมานะครับผม ผมก็บ่ฮู้จักสิว่าจั่งใดนะครับ ผม บอกให้เอาออก เดี๋ยวต้องจ้างเอาออกบ่พี่น้อง หรือจั่งใดครับ ต้องจ้างเขาออกหรือเปล่าครับข้อยสิเอาออกให้ สวัสดีเบิดสุผู้ทุกคนนะครับผมขอบคุณสำหรับกดไลค์และรูปหัวใจเด้อพี่น้องเด้อครับผม ฮักแฮงแบ่งปันนะครับผม เป็นห่วงกันคือเก่านะครับผม เพราะว่าอยู่ไกลอยู่ไกล อยู่ไสก็คิดฮอดกันคือเก่าครับผม เนาะให้ผมถิ่มผมปาผมก็บ่ได้ปาได้ถิ่มดอกครับพี่น้อง ก็อยู่จั่งซี้ก็อยู่ได้ก็อยู่ไปครับ บ่เหนือบ่ากว่าแรงปานใดดอกครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะครับผม สวัสดีคุณนิลานะครับผมนิ ชลานะครับผมเนาะ สวัสดีคุณทีรัตนวงศ์นะครับผม โอ้ยผู้ใดสวัสดีกับ แฮชแท็กใส่ปิดแท็กให้ใส่ชื่อเจ้าของนำเด้อครับพี่น้องอ่านยากเนาะ ผมย่านอ่านถูกอ่านผิด ผมย่านอ่านบ่ถูกแล้ว เพิ่นสิว่าผมได้นี่เนาะ ย่านอ่านบ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะ พอดีนั่งตัดต่อวิดีโอกำลังเล่นดอมอยู่ครับ 70% แล้ว สวัสดีครับผมจากฝรั่งเศสเพิ่นว่า นะครับ มื้อนี้เพิ่นแต่งตัวบ่ได้ไปไสอยู่ห้องครับผมเมื่อวานฟ้าวแล่น คราวเดียวจวดจาดหายไปเลย เนาะ เดี๋ยวถ้ามาอีกเดี๋ยวผมถ่ายลงให้เบิ่งอีกเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้อนี้ขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยว ไลฟ์ดึกแท้อาจารย์ เดี๋ยวขออนุญาต มื้อนี้ลบมาแบบ จังได๋ล่ะครับมันดึกครับผม ก็เลย อันนี้ ไลฟ์ดึกแหน่จักหน่อยเพราะว่านั่งเฮ็ดงานนำ คือสิเข้าห้องนอนนั่นล่ะครับผม เนาะจั่งใดก็ ฝากขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆทั้งพ่อแม่พี่น้องคนที่โอนเงินมาแหน่นะครับผมคนที่ซอยค่าห้องแหน่นะครับ แล้วก็ ซอยหลายๆเรื่องซอยแชร์ซอยอันนี้นะครับผม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเด้อพี่น้องครับผมเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผมเนาะฝากที่พี่ช้อปปิ้งนะครับผมฝากงานกล้องวงจรปิดผมก็สิหาตรงไหน น้องไตรตั้นนอนแล้วติคาอาจารย์โอ้ยเบิ่งต้นคลิปเด้อพี่น้องเด้อหัวส้นโต๊ะดังตึงตังตึงตัง ดื้อแฮงครับผมเนาะ ด้วย แฮงเอิกแฮงใจนะครับผมเนาะ สุขีมันเสมอมันมันเครือเก่านะครับผมอย่าให้เพแตกมั่งคือข้าวเหนียวถืกน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยเริ่มง่วงแล้วเด้อ <laughs> ครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นพบพ้อกันใหม่ครับผม เนาะอย่าลืมรอกดติดตามกดดาวไว้ท่าเบิ่งคลิปวิดีโอแกงเห็ดเผาะกับก้อยเห็ดขมครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม